เร็วๆอ้วน เร็ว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  อ่ะจึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่ อันนะ <laughs> นั่งกินนะ <laughs> อ่ะหมดละ โอ้โหนี่ชาวต่างชาติยืนดูด้วย เฮ้ โยเอาถั่วไหมถั่ว yes
Thank you.
เออนี่
Thank you.
เอา ต้องเอาถุงล่อเอาถุงล่อเอาถุงล่อ <laughs> เย้ ก็กลัวนกนะ Yours
А вон жратва там вот.
เอ๊ะ
Сам давай покорми ее. Давай, давай, давай,
ชาวต่างชาตินะ
мире.
นี่ ตัวเล็กโอ้โหกำลังโต เป็นเด็กอยู่เลยเอา เออไม่กิน ลีลาไหนอะ <laughs> เจ้าตัวเล็ก อย่างเงียบมือนะ เอา ตัวเล็กเห็นเพื่อนลงมาก็มา เร็วเร็วเร็ว เขายังไม่มั่นใจนะ โอ้ย้อนแสง อ่ะขามา อ่ะดึบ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 มานี่ฝั่งนี้เร็ว เร็ว เอาเร็วเร็วลงมา โอ้ เอา ตัวอ้วน เอา ตกลงจะกินตรงไหน อ้วน ทำไร กินน้ำเหรอ เอา กินน้ำเหรอ กินน้ำเหรอครับ นี่ นี่ ลงกินน้ำ ตามซอกต้นไม้นะฮะจะมี ซอกต้นไม้อยู่เวลาฝนตกก็มีน้ำ แต่วันนี้ผมก็เอาน้ำมาให้นะ นี่น้ำเอาไหม เอาน้ำเนี่ยเอา อันนี้นี่ เอาลงมา ลีลา เอาเร็วๆ โอ้ย ลีลาเกิน กินแล้ว อะดึบ ดึบ นั่งเย็นสบายใจเลย มองเห็นแล้วมองเห็นแต่ไกลเลย ขนาดเดินมาก็จำได้เนี่ย สวัสดีจ้าอ้วน เร็ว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  จำได้นะเนี่ยฉลาดมากเลย มองเห็นแต่ไกลๆนู่นนะ เออ เป็นเด็กฉลาด <laughs> กินดีๆนะเวลาชาวต่างชาติเอาอาหารมาให้อย่าไปกัดมือเขานะ วันหน้าเขาไม่ได้เอามาให้แล้วนะ เป็นเด็กดี เดี๋ยวก่อน นี่ กรึบกรึบไปแล้วนู่นเปลือกไม้ไม่เหลือ เร็วเร็วเร็ว ดึบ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  อร่อย เป็นขี้เรือนหายแล้วตัวนี้เนี่ย จำได้ว่าเมื่อก่อนเป็นขี้เรือนตรงหลัง หายแล้วขนงอกแล้วสวยแล้ว ใช่ไหม เอาแงบ <laughs> อ่ะ เอาอีก ยัดเข้าไปเดี๋ยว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  มองไม่เห็นฝั่งนี้ดีกว่าเออ มานี่ เย็บ คลิป มองหน้า ลงมาอีกแล้ว ขึ้นไปแล้ว เร็วๆอ้วน เร็ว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  จึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่ อันนะ <laughs> นั่งกินนะ อ่ะ หมดละ โอ้โห นี่ชาวต่างชาติยืนดูด้วย เฮ้ You เอาถั่วไหม ถั่ว
Thank you.
เออ นี่
Thank you.
เอา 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 มาเร็ว มาเร็ว เฮ้ย กลัวนก นู่นเลย อ่าฮะ อ่าฮะ yeah โอ้ นก
Concorrente, né?
ต้องเอาถุงล่อ เอาถุงล่อ เอาถุงล่อ <laughs> เย้ กลัวนกนะ
Caraca, ele voa.
<laughs> กลัวนก Bird.
Você quer, né?
Yeah. You need? Really?
Ah, sai daqui.
Good. This minute. Yeah. <laughs> พูดภาษาไม่เป็นเนาะ ถ้าพูดเป็นจะให้เขาไปให้เลย
Foi embora.
เออ
O outro era mais amigável.
Yeah. Yours? Yeah.
Давай покорми её.
ชาวต่างชาตินะ
Такой мире.
ให้อาหารกระรอก
Опа!
นี่
Молодец.
<laughs> โอเคนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้นะผมขอตัวลาไปก่อนได้พบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ